ครับเราจะเห็นว่า เหล็กดีนะฮะหินดีนะฮะแล้วก็ เราจะใช้เวลาน้อยมากนะฮะ ครับคุณผู้ชมหลังจากที่เรารับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็อันนี้คือ มีดนะฮะ ที่รับแล้วนะครับแล้วก็จะมีความเป็นเงางามในตัวของเขาเองนะฮะ ในตัวของคมมีดนะฮะ เงาฮะ แล้วก็เห็นไหมฮะจะมีรอย จะมีรอยเงาให้เราเห็น นะฮะนี่แหละครับคือ การลับด้วยหิน Japanese Stone กับมีดที่คุณรักครับ